เอ่อของชีพขาวยังไม่ดัง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล test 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 one
โอเคครับ ขอไมค์อาเกียงครับสุดท้าย
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ครับและนี่คืออูมงตะเมืองไทยครับ อาเกียงศักดิ์เหรียญทองนักพากย์นักแสดงครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับอาเกียงศักดิ์เหรียญทอง แล้วก็อ่าวันนี้นะครับอ่า
อาเกียงยังไม่ได้ลองเลย
มันมัน
โอเคฮะลองก่อน
เอาเอาเลยฮะเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเอาเลยฮะเอาเลยไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเอ่อนักแสดงจากช่องแปดน้องกิฟครับนะฮะขอเสียงตบมือต้อนรับน้องกิฟด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณปัทมมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าทีมภาคมาสเตอร์สตูดิโอแล้วก็เป็นนักแสดงนะฮะหาชมได้ใน Netflix นะครับมนต์รักนักพากย์ครับ
น้องกิฟนี่บอกเลยนะครับว่าไม่สนิทอย่าสบตากิฟนะครับไม่งั้นโดนตบแน่
ไม่จริงไม่จริง
ตบ
ดูใจดีค่ะ
เอ่อขออาเกงอีกทีครับ ยังไม่ได้ปรับ
ครับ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  ครับโอเคยังครับครับครับ
เสียงโอโมตะนะครับอาเกียง
ผมผมครับ ผมผมเองครับครับครับ
อาเกียงเสียงโอโมตะ
ครับครับ กูเองเหรอ เอาเอา
อาเพียวอาเพียวอะไร
เดี๋ยวนะ ไอ้เด็กเหี้ย
ทำไมต้องหันมาทางผม
อ้าว
ครับวันนี้อูมกตะรับบทอูมกตะเลยนะฮะวันนี้นะครับอาเกงศักดิ์รับบทบาทอูมกตะในภาพยนตร์เรื่องนี้ วันนี้เราจะย้อนนะฮะมาชมภาพยนตร์ ซึ่งสมัยนั้นดังมากเลยนะฮะนักเตะเซียวริยี่ย้อนยุคให้คุณได้ชมความมันจากนักพากย์เต็มเต็มๆที่ครับพร้อมหรือยังครับ
ด้านด้านด้านขวาผมต้องขอขอความกรุณานะ.